สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องเอซังนะครับ
เฮ้ยช่างอ้วนเฮ้ยช่างอ้วน
บุ้ย ซ่อมซ่อมซ่อม
มันอยู่กับช่างอ้วนเนี่ย
อืม
เอายังอ่ะ
เอาแล้วครับเอาแล้ว
ถ่ายเลย
อืมถ่ายอะไร ดูเอซังซ่อมรถนะครับวันนี้อืม
ต้องให้ช่างใหญ่เขาลงมือเองเลยเนี่ย
อืม
เอ้า
วันนี้ผมจะเป็นคนถ่ายนะครับ
เป็นไรนะ
เชียนน้อยช่วยเขาสิ ทำไมไม่ช่วยเขาหรอ ผาก็ทำด้วยนะครับวันนี้ อืม ถอดถอดหม้อน้ำออกมาล้างนะครับ
อันนี้อยู่ฝั่งนู้นเชน ตัวที่กูบอกมึงอ่ะ
ครับ
อืม
ก็อยู่นั่นไง
ไหน
ในบันได
โอเค เอา
มันมันเป็นอะไรครับถึงถอดออกนะครับมันเป็นอะไร
มัน เฮ้ย อายเขาอายเขาพูดอายเขา
อายใคร
อันนี้อยู่ไหนเนี่ยอยู่ข้างล่างเหรอ
อ้าวก็ต้องถามคนเฮ็ดแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไอ้ขาเนี่ยเดี๋ยวผมส่งมาให้นะ
บื้อ
ส่ง
บื้
ให้เอฟ
อ
ซี เอา
ส่งให้ไม่ได้ส่งให้เฉยๆเฮ้ยนี่อยู่ไหนอยู่ข้างล่าง
ซื้อซื้อมาแล้วนะครับขาขายกหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวพาไปดู อืม
ไหน
พี่ยืนลบกล่องอย่างเดียวเลยเว้ย นี่ กำลังห่อแพ็คกำลังจะส่งนะครับเดี๋ยว เอซังจะเป็นคนส่งให้พรุ่งนี้นะครับ สภาพดีอยู่นะครับไม่ไม่รั่วนะครับนี่ไม่รั่ว เดี๋ยวดูด้านนี้ดูด้านนี้เออ ครับพรุ่งนี้นะครับจะส่งให้นะครับอืม
เข้าไม่ได้หรอ เข้าไหนวะ
ไปดูดิ
มาดูกันใส่หม้อน้ำกันต่อนะครับ อืม ให้สองคนก็ทำนะครับผมเป็นคนดูนะครับวันนี้
สั่งลงมือเองไม่ต้องห่วง
อืม
ปกติผมไม่เคยทำนะครับเนี่ย
บุ้ย
ผมก็จะยืนสั่งอย่างเดียวไง
เออ วันนี้ต้องทำแล้วครับถึงถึงหน้าที่ของเขาแล้วครับ
ดูไหนวะ ฮะ
นี่ไง
เห็นแล้วมันมือเขายาก
เดี๋ยวกูดูดู
ครับ
อ๋อ รูมันอยู่ไหนวะ
ไหนกล้องอ่ะ
นี่ไง
สวัสดีครับ
บื้อสวัสดีครับ ก็ถ่ายตั้งนานแล้วนะนี่
ไม่ก็
ตามจริงมันต้องสวัสดีตั้งแต่นานแล้วนี่
ไม่ก็เพิ่งคุยกับเขาไงเพิ่งคุย
อืม อืม
เห็นเห็นไหม
พอดีวันนี้ก็ล้างหม้อน้ำด้วยแล้วก็เปลี่ยนรอบเฟืองท้ายด้วยนะครับ อืม เปลี่ยนเป็นเจ็ดสี่หนึ่งนะครับ อืม นี่ส่วนท้าย
อันอันเก่ามันเท่าไหร่
อันเก่ามันแปดสี่สอง รอบมันเร็วไปนิดนึง อันนี้จะพอดี
อันเก่านะเร็ว
อืมมันจะเร็วกว่านี้ อันนี้จะช้าลงหน่อยนึง มันตรงสเปคก็เครื่องรุ่นนี้ก็เกียร์รุ่นนี้พอดี
แจ๋ละ
ใส่น็อตได้ยังเหรอ
ใส่แล้ว
อืม มาดูหน้าเอซังกันชัดๆนะครับวันนี้
ปกติผมทำได้หมดแหละแต่ผมไม่ไม่อยากแสดง
บูย ไม่ขี้ข้านบอกเขาแบบนี้นะ
เกียดขี้เกียจ
พวก ทำได้หมดแหละแต่ขี้เกียจอืม
โอ้ นับปีเลย
อืม มีเกียร์นะครับ เกียร์เป็นรอบเร็วนะครับ เชนน้อยด้วยนะครับ โอ้หลบกล้องทำไมล่ะครับ
อ๋อก็ผมไม่ได้ช่วยไอ้ผมช่วยครับ
ช่วยช่วยหยิบกุญแจให้เอซังเขา แล้วพี่ผาเนี่ยกำลังทำอยู่
ใช่เหรอ อ่ะ
ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อก่อนนะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวไปรอชม
ฝากฝากดิฝากดิ
ฝากช่วยติดตามช่องผมด้วยนะครับ
ช่องอะไรช่องอะไร
ช่องเอซังครับ
อืมนั่นแหละ ขอบคุณครับสวัสดีแล้วยกมือยกมือ
สวัสดีครับ
ครับผมแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับผมอืม